ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา ณ วันนี้ ก็จะมาเล่าสู่กันฟังเรื่อง กิจกรรมต่างๆที่คณะ กรรมการของมูลนิธิ ซึ่งเป็นตัวแทน นะขององค์กร ก็ต้องมีจิตอาสานะครับ ถ้าไม่มีจิตอาสาไปทำกิจกรรมเหล่านี้ ไม่ได้มีผลประโยชน์ใดๆ แต่เต็มไปด้วยกำลังใจแห่งประโยชน์ที่จะเกิดขึ้น ซึ่งพวกเรามีเจตนาในเรื่อง ดูแลซึ่งกันและกัน ก็ต้องขอเอ่ยนามนะครับในวันนี้ก็จะมี ท่าน เลขา มูลนิธิ ท่านก็มี โอกาสนะครับไป มอบกำลังใจให้กับ นักเรียนนะฮะที่วัดนาลาว อำเภออู่ทองนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งผู้พูดเองก็ ขอสาธุการ กับทั้งสองท่านนะครับซึ่ง เสียสละ ด้วย เวลาที่ มีอยู่อันมีค่าของท่าน นะก็ท่านสมนึก แล้วก็ ท่าน สุทินแผนสมบูรณ์เนี่ยนะครับท่านก็ไป นะแสดง การ ดูแลซึ่งกันและกันณสถานที่โรงเรียนแห่งนี้ อีกท่านหนึ่งเนี่ยก็จะมี ท่านผอ.บุญรอด นะครับท่านก็เป็น กรรมการ นะ เป็นตัวแทนนะครับท่านผอ.บุญรอด นักฟ้อนและก็น้องนวลชวีเนี่ยก็ เป็นตัวแทนไปร่วมกิจกรรม ที่วัดบางแม่ไม้นะซึ่งเป็นตัวแทนมูลนิธิเรา ก็ถือว่าเป็นเรื่องจิตอาสา ไม่ได้มีค่าจ้างรางวัลใดๆในการที่ ไปร่วมกิจกรรมนะครับด้วยจิตสำนึก ที่จะไปส่งเสริมไปเป็นกำลังใจ ให้พวกเราทั้งหลายที่ ดำเนินชีวิตกัน ให้หันไปดูกันหันไปเป็นกำลังใจให้กัน นะครับท่านที่ เป็นตัวแทน ของความนึกคิดของสิ่งที่เป็นองค์กร การกุศลอย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่อง ภาคภูมิใจนะครับ ก็ขอให้พวกเรา ตั้งใจเสมอว่าชีวิตเรา ใช้ชีวิตทั้งทีก็เห็น อนุสรณ์ชีวิตกันก็เป็นเรื่อง ประวัติศาสตร์และก็ตำนานชีวิต ในครั้งหนึ่งถ้าเราปล่อยให้โอกาสอันดีงาม ของการที่เราจะได้สร้างบุญแล้วก็สร้างกุศลกัน หรือจะให้สร้าง จิตสำนึกซึ่งเป็นตำนานนั้น ก็จะต้องเป็น รูปธรรมนะครับไม่ใช่เป็นนามธรรมอย่างเดียว ผู้พูดเองก็รู้สึกนะครับ เป็น ความในใจมาเนิ่นนาน แต่ก็ได้เห็นภาพนะของทั้งสองกลุ่ม นะทั้งสองท่านในกิจกรรม วันนี้ก็ทำให้รู้สึก ก็มีความภาคภูมิ ใจกับเรื่องที่ จิตอาสาต่างๆเหล่านี้ แต่อย่างไรก็ตามถ้าหากว่าเราไม่ได้มีการ สั่งสมไว้ตั้งแต่อดีต แล้วก็ถึงปัจจุบัน ก็ต้องยอมรับว่าก็เป็นไปได้ยากเหมือนกัน เพราะว่าการที่ เราจะเดินทางนะแต่ก็มีเวลาที่จะสละ ทั้งสองด้านนะครับทั้ง ทุนทรัพย์ก็ต้องเคลื่อนไหวไปเอง อันนี้เป็นเรื่องที่เราเห็น การเสียสละทั้ง ภายนอก แล้วก็ภายในนะครับ เพื่อจะให้สังคมนั้น มีการน้อม หาดูแลซึ่งกันและกัน นะครับผมผู้พูดเองเนี่ยนะเคยได้ยิน ท่าน สมนึกแผนสมบูรณ์เนี่ยบอก กับตัวผู้พูดเองเมื่อตอน ที่มีหมู่คณะ นักเรียน ประถมของเพื่อนผู้พูดเองนะครับสมัย ปีที่ผ่านมาเนี่ยท่านก็เคยพูด กับผู้พูดว่าถ้าหากว่าเป็นเพื่อน ของผู้พูดนั้นก็เปรียบเสมือนเป็นเพื่อนกับท่านด้วย ถ้ารู้สึกเหล่านี้ไม่ได้ไปจ้างวานให้ ต้องพูดหรือ เอ่อมาปรุงแต่ง อะไรนะครับแต่ดูพฤติกรรมเนี่ยมาหลายปี ด้วยจิตอาสาที่ นะท่านมี ความรู้สึกทางใจของท่าน ก็จะนำพาให้การกระทำต่างๆนะครับ ประสานต่างๆให้เกิดความสำเร็จ เกิดตำนานและเกิดประวัติศาสตร์อันดี ช่วยกันนะครับ กิจกรรมของเราก็จะประกอบไปด้วย นะ คุณครูแล้วก็ท่าน ทนายบ้างนะครับเรื่อง ข้อมูลที่จะทำให้เกิดความผิดพลาด ในเรื่องการใช้การทำประโยชน์ต่างๆนะครับ กิจกรรมของเราเนี่ยที่เราต้องนำมาพูดกันเนี่ยทั้งส่งท้าย ปีเก่าที่ผ่านมาก็ดี นะครับก็เป็นเรื่องที่เราก็ทำกิจกรรมเนื่องจาก ผู้ที่อยู่ในองค์กร เป็นผู้สูงวัยเนี่ยท่านก็มี การเสียชีวิตขึ้น ทางมูลนิธิเราก็ได้มีโอกาส นะดูแล นะผสมผสานร่วมกันกับลูกหลานของท่านเนี่ยนะครับ ก็ใช้เวลา สี่ห้า วันด้วยกันเนี่ยก็ปรากฏว่า ก็ทำให้เห็นนะครับว่าการที่ เราได้กำลังใจจากคณะกรรมการก็ดี จากกรรมการกิตติมศักดิ์ก็ดีที่มีโอกาสมาร่วม กิจกรรมเหล่านี้ ก็ถือเป็นเรื่อง นะ เริ่มแรกๆของการที่ เคลื่อนไหวในกลุ่มคณะของเราเนี่ยนะครับ เพราะนั้นจึงมีโอกาสนำมาเล่าสู่กันฟังว่าการที่เรามีจิตใจหรือจิตอาสานั้น ก็จะต้องมี การเรียนรู้เรื่อง บาปบุญคุณโทษกัน ความจริง เราก็จะไม่ค่อยนำมาพูดจากัน มากเรื่องผลแห่งบุญผลแห่งบาป แต่เราได้เห็น จิตใจที่เบิกบาน มีความมุ่งมั่นที่จะทำกิจกรรม เอื้อเฟื้อแบ่งปัน และก็สร้างต้นแบบอันดีงาม อยู่เบื้องหลังของสังคมนี่นะครับ พวกเราที่มีการพูดจากันมาเนี่ย ในการเริ่ม แต่อดีตที่ผ่านมาเนี่ยผู้พูดเองก็ไม่ได้มี โอกาสที่จะไปออก หรือบอกกล่าวให้สังคมได้ รับรู้เรื่อง สิ่งที่เป็นไปนะครับ ถ้าหากว่าเรามีการเรียนรู้เรื่อง ธรรมชาติใน การได้เกิดเป็นมนุษย์ทั้งที ตามที่เราได้ดูตำนานกันมาเนี่ยปรากฏว่า ถ้าเราไม่มี พฤติกรรมหรือจุดศูนย์รวม ซึ่งมีการ ยอมรับกันในสากล ชีวิตเราก็เป็นตำนานชั่วคราวไม่ได้สืบเนื่อง ในเรื่องการ เขาเรียกปลูกฝังกำลังใจหรือปลูกฝังให้เกิด เป็นกลุ่มสังคม ที่จะเข้มแข็งต่อไป นะครับก็เลยมาน้อมพิจารณาว่าเรา ต้องมาพูดจากันใช้เวลาหลายปี นะครับที่จะมาสรุป การกระทำของเรา ให้สืบเนื่องทายาทลูกหลานและสังคม ได้มีโอกาส น้อมดูสัจธรรมของชีวิตไปด้วย ถ้าเราไม่มี กิจกรรมหรือ จิตใจที่สอดคล้อง ตั้งมั่นด้วยการเสียสละแล้ว เราก็คงจะไม่มีโอกาสได้กระทำ เพราะสิ่งเหล่านี้เราจะน้อม ตั้งมั่นด้วยจิตใจนะครับ เอาจิตใจเป็นตัวนำไม่ได้หมายถึงเราจะต้อง เอาปัจจัยสี่ภายนอกเป็นตัวนำ แต่ก็เชื่อมั่นนะครับว่าการที่เรา ใช้จิตใจนั้นเป็นเรื่อง การสร้างองค์กรสร้างจิตสำนึก เป็นเรื่องสำคัญที่สุดของการที่จะใช้ชีวิตกับสังคมกัน แล้วก็จะทำให้เกิดตำนานแห่งความสำเร็จ แล้วก็ปลอดภัยนะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้ เราได้มีโอกาสน้อมดู สิ่งที่เป็น อะไรความลับต่างๆเนี่ยเรา บอกได้ว่าไม่มีนะครับมันเป็นเรื่องที่เรา กระทำกรรมที่ดีก็ตามกระทำกรรมที่ไม่ดีก็ตาม จะไม่มีความลับนะฮะจะต้องถูก โลก สอดส่อง พิจารณาดู เพราะสิ่งเหล่านี้ก็ต้องขอพูดจากันในเรื่อง ภารกิจจิตใจนะครับ เมื่อจิตใจเนี่ยมาเนี่ยก็ทำให้เกิดนำพาไปให้ ถึงผลเกิดขึ้น ได้โดยอัศจรรย์นะครับ ก็เชื่อเรื่องบาปเรื่องบุญนั่นแหละครับด้วยเหตุเหล่านี้ ถ้าได้พูดจากันเนี่ยตอนแรกๆเนี่ยเราก็รู้สึกหมดหวังเหมือนกัน เพราะการที่เรา จะไปพูดจา สิ่งที่เป็นจิตอาสาหรือการเสียสละนั้น ก็ไม่ใช่ของง่ายนะครับ ก็จึงได้มีโอกาสพูดจากันภายใน กันก่อน ว่าการที่เราจะต้องทำภารกิจตามที่เราได้เรียนรู้ จากครูบาอาจารย์มาใช้ชีวิตของเรา มาถึงปัจจุบันอย่างนี้ ก็อยากจะมอบหมายสิ่งที่เป็นคุณงามความดี และก็สิ่งที่เป็นประวัติศาสตร์เอาไว้ กับแผ่นดินนี้ ที่เราได้อาศัยเกิดอาศัยได้อยู่อาศัยได้เลี้ยงชีพ อาศัยได้มีการพัฒนาและต่างๆก็จึงได้มีโอกาสนะพูดจากันก็สรุปเป็นผล ทำให้เกิดขึ้นมานะครับ ก็ก็ถือว่าเป็นบุญและวาสนาที่เรา จะได้สืบทอด พฤติกรรมนะครับสิ่งที่เป็นความดีงามนั้น ก็ขอให้เรา นอบน้อมนะครับเพื่อจะให้สร้างกำลังใจของเรา ในการที่จะสั่งสมคุณงามความดี จากรูปธรรมนะครับแล้วก็นามธรรม นะครับทีนี้สิ่งต่างๆเหล่านี้ ผู้พูดเองนั้นก็จะเป็นเน้นเรื่องภายใน แต่สิ่งที่เป็นภายในเนี่ย มันแตะต้องกันได้ยาก แต่เราก็จะต้องประกอบไปด้วยสิ่งที่เป็นภายนอก ก็คือเหตุแห่งปัจจัยสี่แห่งการเกื้อกูล และการดูแลซึ่งกันและกัน แต่เราจะไม่เน้นนะครับเรื่อง อยากได้อยากมี ต่างๆแต่เราจะใช้กิจกรรมในแวดวง ที่เราสามารถดูแลกันในเรื่อง จิตอาสาและก็เรื่อง ทำภารกิจแล้วต้องเบาไม่ใช่หนัก ถ้าทำแล้วหนัก เราก็ต้องยับยั้งนะครับเอาพอดี เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย ไปเป็นกลุ่มกำลังใจนะครับ เราจะไปเน้นเรื่องกำลังใจแล้วก็ขอให้ พวกเราในองค์กร นะทำภารกิจต่างๆแล้ว ก็ขอให้เราน้อมบุญกุศลเหล่านั้น นะให้เกิดมีผลทำให้จิตใจของเรา มีความเจริญขึ้น เมื่อจิตใจของเราเนี่ยเจริญขึ้น จะต้องประกอบไปด้วย นะศีลธรรมนะครับ ศีลเนี่ยถ้าหากว่าใจของเรายึดเรื่องศีล จนมั่นคงจนกระทั่ง คลายการยึดในศีลขึ้นสู่การมีพรหมวิหารสี่ ในจิตในใจนะครับ ก็แสดงว่าเรานั้นทำความดีจนคุ้นจนชิน จนเกิดคลายการยึดมั่นถือมั่นเข้าสู่การมี ปัญญาแล้วก็มีสติ แล้วก็หนทางเหล่านี้ก็จะบอกผลแห่งการ ใช้ชีวิตให้ก่อประโยชน์ ตนแล้วก็ประโยชน์ท่าน สิ่งที่เป็นศูนย์ใจก็จะต้องมี พระรัตนตรัยนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยพระพุทธพระธรรมและก็พระสงฆ์ พร้อมทั้ง อุบาสกเนี่ยนะฮะ ที่ เป็นฝ่าย ดูแลนี่นะครับฝ่ายการงาน นะครับทั้งกระแสโลก และกระแสธรรมเนี่ยนะครับอุบาสกอุบาสิกาที่ พวกเรากำลังทำหน้าที่กัน เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ถ้าเราปล่อย ปละละเลยนะครับเราก็ฝึกของเราคนเดียวหรือฝึกกลุ่มเดียว ไม่ได้มีการนำไปดูแลภายนอก ก็จะเป็นเรื่องที่เราเขาเรียกเข้าใจเอาไว้ในใจตามลำพัง ไม่ได้มีการใช้ประโยชน์ ออกไปสู่รอบข้างของเรา นะครับ ก็ถือว่าเป็น แนวทางแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ถ้าเราเหนื่อยเราก็กลับมาพัก ที่ศูนย์แห่งของเรานะครับ พักผ่อนมาให้กำลังใจกันใหม่ นะครับกิจกรรมเหล่านี้ จริงๆแล้ว เราทั้งหลายที่มารวมตัวกันในร่วมกิจกรรมเหล่านี้ ก็ถือว่าได้สั่งสมกันมานะครับ ตามตำนานตามอดีต ซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะหยิบและแตะต้อง กันได้ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของการดำเนินชีวิต นะครับตามธรรมชาติ เราจะ การเรียนรู้วิถีชีวิตในการเข้าถึงการให้ เหล่านี้ ก็หมายถึงเราเข้าใจชีวิตนะครับว่าชีวิตนั้น จะยุคยุคไหนวัยไหนก็ตามเนี่ยไม่สามารถที่จะกำหนดชีวิตของเรา ให้ยืนยาวนะไปได้ แต่เราจะสามารถสร้างแนวทางให้ยืนยาวไปได้ก็คือเรื่อง จิตใจนะครับซึ่งมีความเจริญแล้วก็ มีสติมีปัญญา เพื่อจะสืบทอดนะทายาทพุทธบริษัทสี่ ให้มีที่พึ่งทางใจนะครับ เพราะนั้น คุณอันประเสริฐที่เรา ได้มีโอกาส บอกกล่าวซึ่งกันและกัน นั้นก็เป็นผลอย่างยิ่ง ที่ทำให้เรามีจิตใจ ที่มีกำลัง และก็สามารถเก็บรักษาสิ่งที่เป็นการประพฤติปฏิบัติพัฒนาใจ จากการยึดมั่นถือมั่นคุณงามความดีเป็นเบื้องต้น เมื่อยึดมั่นถือมั่นไปแล้วก็จะทำให้เรามีความเจริญ นะครับให้มีสติแล้วก็มีปัญญากัน การที่เราเห็นนะมาก ได้กระทำมากแล้วเราก็ทำให้เราได้เห็น ชีวิต ที่ยอมรับความเป็นจริงได้ นะครับความเป็นจริงเนี่ยโลกเปลี่ยนแปลง นะครับจิตใจมนุษย์สังคมก็มีโอกาสเปลี่ยนแปลง แต่เราก็เป็นจุดเล็กๆของเรานะสามารถที่จะประคับประคอง และก็ปลูกฝังสิ่งที่เป็นความจริง ให้พวกเราได้เรียนรู้กัน แรกๆก็จะเห็นว่าภายในของเรา นะครับไม่ได้หมายถึงว่ารอบข้างทั้งหมดแต่ภายในก็คือสิ่งที่ ในครอบครัวแล้วก็บอกกล่าว สิ่งที่เป็นเรื่องราวของชีวิต ว่าชีวิตของเรานั้น เรายึดมั่นถือมั่นกันไม่ได้ แต่เราสามารถที่จะ กระทำสิ่งที่เป็นอนุสรณ์ชีวิตกัน นั้น สามารถทำได้ แต่นี้การที่เรา ไม่ตัดรอนสิ่งที่เป็นความตั้งใจ นะครับของชีวิตแต่ละบุคคล คนเนี่ยมีผิด แล้วก็มีถูก มีหลงทาง มีเดินตรงทางนี่นะครับเราก็ต้องมีการ น้อมสู่การช่วยเหลือเกื้อกูลประคับประคอง นะครับจากสิ่งที่บกพร่องผิดพลาด ก็ช่วยกันประคับประคองให้เดินไปสู่ทางสัมมาทิฏฐิกัน ความระลึกในบุญคุณและความกตัญญู นะครับ ความมีระเบียบการพัฒนาชีวิตให้เกิดบุญเกิดกุศลนั้น ไม่ใช่หมายถึงเรากระทำจุดเดียวภายนอก เราจะต้องกระทำทั้งภายนอกแล้วก็ภายใน เหล่านี้นะครับเป็นเครื่องตรวจสอบ การกระทำให้เกิดคุณเกิดประโยชน์และเป็นตำนานชีวิต นะครับ คำว่าตำนานชีวิตเนี่ยนะครับเป็นเรื่องราวอย่างหนึ่งทำให้ พวกเราทั้งหลายนั้น มีกำลังใจ นะครับ เราจะนอนนะเราจะยืนจะเดินจะเคลื่อนไหว ชีวิตเราก็ยอมรับความเป็นจริงว่ามีเกิดก็ต้องมีแก่ และก็ต้องมีเจ็บมีตาย นะครับเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้เราได้ยินได้ฟัง กันมาสืบเนื่อง แต่เราน้อมดูชีวิตเราในปัจจุบันอย่างนี้ เราเป็นผู้สูงวัยนะครับ เราได้ผ่านเวลามารวดเร็วเหลือเกิน ใช่ไหมครับการที่เราจะทำกรรมที่ดีอันประณีต เป็นครั้งสุดท้ายของชีวิตเรานั้น เราก็ไม่รู้จะเดินทางมาเร็วขนาดนี้ นะครับเพราะฉะนั้นการที่ เราหวนตัวดูตัวเอง เราก็จะเห็นว่ากำลังใจที่เราอยากและปรารถนา อนุสรณ์ชีวิตนั้น ก็ต้องปล่อยให้เดินไปตามเหตุการณ์ตามเหตุสิ่งที่เป็นจริงของชีวิต ถ้าเราไปอยากและเรายึดมั่นในความอยากดี อยากจะสำเร็จ นั่นก็หมายถึงเราเร่งเวลา เราไม่ได้ทำตามความเป็นจริงที่เราสมควร จะเป็นไปนะครับเพราะฉะนั้น อะไรก็ตามที่เรามีสังคม ในกลุ่มเล็กๆก็ตาม แต่เราก็ยังรวบรวมนะปรึกษาหารือ ซึ่งเป็นเรื่องกำลังใจนะครับที่เราจะต้อง นะรับทราบรับฟังแลกเปลี่ยน นะในสิ่งที่พวกเราได้พูดจากัน นะครับแต่ในหลักเกณฑ์ของตัวผู้พูดเองนั้น ก็บอกอยู่แล้วว่าเรากระทำกิจกรรมเหล่านี้ ไม่ได้มีผลประโยชน์ตอบแทน แต่จะเป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่นะฮะที่เป็นตำนานชีวิตของเรานะครับในการเสียสละในการที่จะมอบหมาย ภารกิจอันดีต่อเด็ก เยาวชนต่อผู้สูงวัย นะครับต่อพระคุณเจ้า ในการที่จะเป็นสื่อนำวิญญาณนำใจนะครับ สิ่งเหล่านี้เราต้องพิจารณาอยู่แล้วว่าจะต้อง ประคับประคองกันด้วยความคิดเห็นอย่างไรนะครับ นะเพราะสมควรกับเวลาพูดจากันนะครับ นะก็จึง จึงมีโอกาส มาเล่าสู่กันฟังพอสมควรนะครับก็ต้องขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิ ปัญญากันทั่วหน้าจากผู้พูด ประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ